สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้เรามาเรียนหนังสือเล่มคัดไทยกันนะคะ วันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ 22 เดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2564 นะคะ วันนี้เรามาเรียนหน้านี้นะคะ นอเณรกับทอผู้เฒ่านะคะ ต่อไปมาดูวิธีการเขียนรอยประนะคะ มาดูนอเณรนะคะ นอเณร นักเรียนจับดินสอถูกหรือยังคะแต่ละคนนะคะ บางคนปรับได้แล้ว บางคนยังปรับไม่ได้ คุณพ่อคุณแม่ช่วยดูวิธีการจับดินสอนักเรียนด้วยนะคะ แรกจิ้มเลยนะคะ ตรงจุดกลมๆ นะคะ นักเรียนเขียนตามรอยประเหมือนเดิมนะคะ ไปตามเส้นเหมือนเดิม เวลาเขียนห้ามยกมือนะคะ นะคะ นักเรียนดูลูกศรนะคะ ลูกศรไปทางไหน ลูกศรไปทางนี้นะคะ ม้วนหัว แล้วก็ลากขึ้นนะคะ ลากให้ถูกนะคะ ม้วนหัวนะคะลูก ต่อไปมาดูหนังสือของนักเรียนนะคะ ม้วนหัว แล้วก็โค้งก่อนตามลูกศรนะลูก แล้วก็ลากขึ้นนะคะ จิ้มให้ถูกนะลูก จิ้มอย่างนี้นะคะ ตัวไหนไม่ตรงนักเรียนใช้ยางลบได้นะคะ ต่อมาตัวที่สอง ทอผู้เฒ่านะคะ จับดินสอให้ถูกเลย บางคนยังจับไม่ถูกนะคะ ช่วยปรับด้วยนะคะ เรียนลากตามรอยประให้ตรงนะคะ ตามเส้นรอยประค่ะ นักเรียนดูลูกศรตรงนี้ต้องหยุดดูก่อนนะ ลูกศรไปทางไหนนะคะ นักเรียนห้ามต่อหัวนะลูก เวลาเขียนมีบางคนต่อหัวให้ครูเพ็ญนะคะ มาดูทอผู้เฒ่านะคะ จิ้มก่อน นักเรียนเขียนตัวสีดำก็ได้ บางคนตัวนี้อาจจะยากนิดนึงนะคะ นักเรียนจิ้มนี้นะคะ ม้วนหัว ลากลงมา แล้วก็ม้วนนะคะ นะคะ วันนี้นักเรียนมีการบ้านสองหน้านะคะ หน้าตัวนอเณรกับทอผู้เฒ่านะคะ นักเรียนส่งการบ้านครูเพ็ญด้วยนะคะ วันนี้นะคะ